มาเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเมื่อ สื่อมวลชนทุกท่านครับกองทัพภาคที่สามขอชี้แจงกรณีปรากฏข่าวในสื่อสังคมออนไลน์เรื่องผู้ป่วยติดเตียงมาเข้ารับการตรวจเลือกทหารกองประจำการในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดังนี้ เมื่อประมาณกลางเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ปกครองของทหารกองเกินมาแจ้งกับสัสดีอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนว่าบุตรชายของตนชื่อนายธนกฤษ ได้ประสบอุบัติเหตุถูกรถชนป่วยติดเตียงไม่สามารถที่จะมาเข้ารับการตรวจเลือกในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมอำเภอเมืองลำพูนได้ มีแนวทางในการดำเนินการอย่างไรบ้างซึ่งสัสดีอำเภอเมืองลำพูนได้อธิบายให้ผู้ปกครองได้ทราบถึงข้อกฎหมายที่ต้องปฏิบัติตามภาษาพูดที่เข้าใจได้ง่ายๆว่าถ้าผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางมาแสดงตนได้ ให้ผู้ปกครองนำเอกสารประวัติการป่วยและใบรับรองแพทย์มาแจ้งต่อคณะกรรมการในวันตรวจเลือกทางคณะกรรมการจะออกเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสดสี่สิบสามเป็นคนจำพวกที่สามในปีนี้และในปีถัดไปหากยังไม่หายป่วย ซึ่งทางญาติแจ้งว่ายุ่งยากสัสดีอำเภอเมืองลำพูนจึงได้แนะนำว่าถ้าจะให้ผลการตรวจเลือกจบภายในปีนี้ให้นำบุตรชายมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกโดยขอรับการสนับสนุนรถรับส่งผู้ป่วยของเทศบาลเวียงยองนำผู้ป่วยเข้าตรวจเลือกและให้มาจอดรออยู่บริเวณหน้าสถานที่ตรวจเลือกสัสดีอำเภอเมืองลำพูนจะอำนวยความสะดวกโดยนำเรียนคณะกรรมการตรวจเลือกมาทำการตรวจเป็นกรณีเร่งด่วนเมื่อคณะกรรมการดำเนินการกำหนดเป็นคนจำพวกต่างๆแล้วจะได้รีบนำผู้ป่วยกลับบ้านผลการตรวจเลือกจะจบสิ้นในวันตรวจเลือกซึ่งทางผู้ปกครองเข้าใจและรับปากยืนยันว่าจะนำตัวผู้ป่วยเข้ามารับการตรวจเลือกในวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมอำเภอเมืองลำพูน และเมื่อวันที่ แปด เมษายน สองพันห้า ร้อยหกสิบหก เวลาประมาณ เก้านาฬิกา ผู้ปกครองได้นำผู้ป่วยเข้ารับการตรวจเลือกโดยคณะกรรมการตรวจเลือกได้อำนวยความสะดวกตามที่ได้ประสานกันไว้ก่อนล่วงหน้าแล้ว ผลการตรวจเลือกคณะกรรมการแพทย์ลงความเห็นว่าเป็นคนจำพวกที่สองได้มอบเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสดสี่สิบสามให้กับผู้ปกครองรับไป รวมใช้เวลาในการดำเนินการทั้งสิ้นประมาณสิบนาที ซึ่งนับว่านายธนกฤษได้ผ่านการตรวจเลือกตามข้อกฎหมายอย่างสมบูรณ์โดยไม่ต้องเข้ารับการตรวจเลือกอีกต่อไป อันหนึ่งการดำเนินการดังกล่าวถึงแม้ว่าเป็นการปฏิบัติตามข้อกฎหมาย แต่ก็สร้างความลำบากให้กับผู้ปกครองรวมทั้งตัวนายธนกฤษเนื่องจากสภาพร่างกายไม่เอื้ออำนวย กองทัพภาคที่สามจึงขอโทษท่านทั้งสองมาณโอกาสนี้ รวมทั้งได้ตำหนิผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดเรียบร้อยแล้ว ทั้งนี้ขอประชาสัมพันธ์ให้ทุกท่านได้ทราบว่า หากท่านมีเหตุอันจำเป็นซึ่งไม่สะดวกที่จะมาแสดงตนเข้ารับการตรวจเลือกเช่นกรณีดังกล่าวขอให้ได้แจ้งคณะกรรมการตรวจเลือกพร้อมภาพถ่ายปัจจุบันของผู้เข้ารับการตรวจเลือก กองทัพภาคที่สามจะได้สั่งการให้คณะกรรมการอำนวยความสะดวกให้กับท่านโดยเดินทางไปตรวจร่างกายให้ถึงบ้านหรือโรงพยาบาลที่อยู่ในเขตอำเภอในวันที่มีการตรวจเลือกและมอบเอกสารใบรับรองผลการตรวจเลือกหรือสดสี่สิบสามให้กับท่านต่อไป ขอบคุณครับ